สวัสดีครับผมวันนี้พามาชมเหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณรุ่นสร้างโบสถ์ปี 2519 นะครับผมเนื้อทองแดงรมน้ำตาลนะครับเป็นเหรียญรูปทรงกลมเล็กนะครับผมเหรียญรุ่นนี้มีสร้างด้วยกันหลายเนื้อนะครับผมมีเนื้อเงินเนื้ออัลปาก้าและเนื้อทองแดงรมน้ำตาลนะครับผมเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่มีประสบการณ์มากนะครับเหรียญรุ่นนี้มีของเก๊เยอะมากนะครับผมประมาณ 4-5 บล็อกเลยนะครับสำหรับเหรียญเก๊นะครับผมถ้าท่านได้พบเจอหรือจะเช่าหาก็ให้ดูดีๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณรุ่นสร้างโบสถ์ปี 2519 นะครับผมวัดดอยแม่ปังนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าสะสมหรือหามาบูชาไว้เพื่อให้เกิดความอุ่นใจปกปักรักษาเกิดโชคเกิดลาภนะครับผมเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับผมถ้าท่านใดมีอยู่แล้วก็แนะนำให้เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับหรือถ้าท่านใดจะหาเช่ามาไว้บูชาก็ให้ศึกษาดูรายละเอียดให้ดีๆนะครับผมเพราะเหรียญรุ่นนี้มีของเก๊เยอะมากมีทั้งเก๊เก่าเก๊กลางเก๊ใหม่นะครับผมเก๊บล็อกคอมพิวเตอร์ก็มีนะครับถ้าเก๊เก่าเก๊กลางก็จะดูง่ายหน่อยนะครับผมแต่เก๊ใหม่บล็อกคอมพิวเตอร์ก็จะดูยากหน่อยนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญกับผมเองนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญสภาพหิ้งเลยนะครับผมเหรียญเดิมสภาพหิ้งนะครับก็ผ่านใช้ครับผมก็เก็บไว้บนหิ้งนะครับผมก็ไม่ได้ผ่านการขัดการล้างแต่อย่างใดนะครับสภาพหิ้งเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นเหรียญยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่มีประสบการณ์มากนะครับแต่ของเก๊เยอะมากเลยนะครับผมเหรียญนี้สร้างประมาณ 100,000 เหรียญนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมสำหรับเนื้อทองแดงรมน้ำตาลนะครับครับก็วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ